พวกนี้ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับผม ก็ไปหน้าถอยหลังระบบเกียร์ control ก็ยังปกตินะครับ ก็เครื่องก็ไม่หอนด้วยนะครับ นี่นะครับ การตอบสนองของเกียร์ค่อนข้างที่จะฉับไวมาก สวัสดีครับ Scchannel นะครับ มาแล้วครับผม ก็วันนี้ชวนพี่ๆมารับชมตัวรถแทรกเตอร์คูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมในเรื่องของตัวรถและก็ในเรื่องของความคล่องตัวนะครับผม ก็ตัวรถคูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ เมื่อปี ห้าสอง ครับ ก็รถคันนี้ก็จะเป็นปี ห้าสอง นะครับ ก็มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาสาธิตรีวิวให้ทางพี่ๆรับชมนะครับผม ก็ตัวนี้ขายนะครับผม นี่นะครับผมก็สตาร์ททีเดียวนะครับ เครื่องยนต์โอเคหมดนะครับ ก็ระบบอะไรก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบของตัวรถในเรื่องของแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเบื้องต้นนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเครื่องยนต์ก็จะเป็นดีเซลสี่สูบนะครับ นี่ครับผม เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาณกระบอกสูบตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีนะครับ นี่นะครับผม ก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้า แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ระบบพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power แล้วนะครับผม ก็ระบบคลัตช์ก็จะเป็นแบบชนิดแป้งแผ่นเดียว ระบบเบรกก็จะเป็นแบบจานเบรกหลายแผ่นแช่ในน้ำมันนะครับ นี่นะครับผม ก็ระบบ control พวกนี้ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับผม ก็ไปหน้าถอยหลังระบบเกียร์ control ก็ยังปกตินะครับ ก็เครื่องก็ไม่หอนด้วยนะครับ นี่นะครับ การตอบสนองของเกียร์ค่อนข้างที่จะฉับไวมาก นี่นะครับ รถปี ห้าสอง ครับ พร้อมใช้งาน รถใช้งานน้อย ลูกค้าเปลี่ยนเป็นรถขุดคูโบต้า ยู ห้าสิบห้า นะครับ ก็คันนี้ก็ขายออกนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมาก ก็เป็นรุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด รุ่นปรับฐานล้อนะครับ ซึ่งเมื่อปี ห้าสอง รุ่นตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ นี่นะครับ ระบบ control ไฮดรอลิกก็ถือว่าตอบสนองได้อย่างว่องไวนะครับ นี่ระบบ control ข้างหลังนะครับ ระบบควบคุมแขนยกนะครับ ก็การไหลนะครับ การไหลน้ำมันของปั๊มไฮดรอลิก ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ลิตรต่อนาทีนะครับ น้ำหนักยกสูงสุดที่ปลายแขนยกก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมนะครับ ความเร็วรอบ พี ที โอ อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ต่อ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า รอบต่อนาทีนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เมื่อลูกค้าตัดสินใจ ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ สี่สิบสอง ลิตรนะครับ วงเลี้ยวเมื่อกี้ที่เราเลี้ยวแคบสุดก็อยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะครับ ถ้าเราเปรียบในเรื่องของน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับผม นี่นะครับผมก็ในเรื่องของขนาดล้อยางก็ล้อหน้า แปดขีดสิบแปด นะครับ ล้อหลังก็ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าของคูโบต้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ นี่นะครับผม ก็รถก็พร้อมทำงานครับด่วนๆได้เลยครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับผมเครื่องตัดหญ้านะครับ ของคูโบต้านะครับ ตาช้าง ก็ดอกยางอะไรพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเต็มอยู่นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นรถที่สวยคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับผม นี่ครับ ระบบ พวกเกียร์อะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคเดิมๆหมดเลยนะครับ เข้าเกียร์ได้ปกติหมดเลย นี่นะครับผม คันเร่งก็โอเคตอบสนองได้ดีนะครับผม ก็คูโบต้าตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล สี่ห้าศูนย์แปด ถ้าหากว่า เป็นปัจจุบันณตอนนี้ก็จะเป็นตัว แอล ห้าสิบ นะครับ ก็ สี่ห้าศูนย์แปด แล้วก็ สี่เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็มา สี่ แล้วก็มา ห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ เครื่องยนต์ด้านในกันนะครับ ก็รถตามสภาพนะครับผม ก็ถือว่าพวกนี้ก็ถือว่าระบบเกียร์ control อะไรพวกนี้ให้อยู่ในพร้อมใช้งานก็ถือว่าโอเคครับผม นี่นะครับหม้อน้ำนะครับ เครื่องแห้งอยู่เลยนะครับ เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับผม นี่นะครับผม ถือว่า ไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ดีตัวหนึ่งอีกคันหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ที่ว่าน่าใช้นะครับคันนี้ ก็เรื่องหม้อน้ำอะไรพวกนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ก็อุณหภูมิหม้อน้ำก็ปกตินะครับ ในเรื่องของ การทำงานนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีอีกคันหนึ่งนะครับโอเคครับผมก็ชมกันคร่าวๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม L สี่ห้าศูนย์แปด รถปีหกสองนะครับถือว่าเป็นรถ อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับผม นี่นะครับผมก็ เห็นได้ชัดว่าเครื่องโอเค แห้งมากเลยนะครับผมไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยครับ ก็เอกสารพร้อมครับเล่มทะเบียนพร้อมครับผม นี่ครับ ก็พวกดอกยางล้อหน้าล้อหลังก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็สภาพดีมากครับผมนี่ดูตรงนี้นะครับก็เรื่องคลัตช์อะไรพวกนี้ก็ยังยังเลยนะครับ นี่นะครับยังสวยอยู่เลยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถที่ติดต่อ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็โอเคครับผม Scchannel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยพี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม